สวัสดีค่ะเจ้าว่าจะมารีวิวนี่
อะไร
บินเนี่ย
มีเนียนเป็นเซฟกระปุกออมสินมีเนียนใช่ไหมครับ
โอ้ออสินเดี๋ยวมาเจอกันเลย
โอเค ครับ
ในกล่องเขาก็มีป้ายให้
ไหนมีอะไรบ้าง
นี่เซฟ
มีตู้เซฟ
อันนี้ใส่ถ่านไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
โอเค แล้วจัมเปอร์ดีมีเหรียญด้วยอันนี้พี่จำเตรียมเหรียญมาพร้อม นี้ต่อก่อนให้พี่จัมเปอร์ต่อให้ก่อน
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอครับ ไหน
เหรียญ
จัมเปอร์ใส่เหรียญ นี่ก็มีช่องใส่เหรียญใช่ไหม
ได้ เราใส่แบงค์อยู่นี่
มีช่องใส่แบงค์ด้วย
สะพัง
<laughs> มีคนขโมยตังค์แล้วยังไม่ทันจะหยอดเลย หยอดทีนี้พี่จัมเปอร์จะหยอดเหรียญนะครับ
เห็นเลย
โหเทเลยเหรอ มีเหรียญอะไรบ้างเนี่ยให้น้องหยอดด้วยช่วยกันนะ ช่วยกันนะ น้องอัน หยอดไปแล้วทีนี้ มันจะเปิดมาได้ไหมเราต้องรอลุ้นกันว่าต้องใช้รหัสเท่าอะไรแม่จอยไม่รู้หรอกว่าจะ
0 3ตัว
อ้าวจะบอกเขาทำไม อย่าเพิ่งสิอ่ะ
เพราะ
กดไปแล้วเหรอ อ่ะหมุน มันต้องเอาใหม่สิตะกี้แม่ไม่เห็น
ตังมาอยู่นี่ ทำไม
เอาใหม่กดยังไงนะ
กดศูนย์นี่
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน1 2 3มีรหัสแล้วนิ้วมือด้วยโอ้โหแล้วก็เปิดมาโอ้โหตังเต็มเลย
เดี๋ยวไปเอาแบงค์มาก่อน
ครับ ทีนี้พี่จำได้ มันเข้าไปได้แล้วอ่ะ มันมีเพลงด้วยนะ นี่พี่จำจะกดแล้วเปิดแล้ว ไม่ว้าวเต็มเลยตัง อันนี้จัมเปอร์ซื้อมาที่ไหนครับ
จีนโลตัส
โลตัสนะครับโลตัสมาเจ๊เจี๊ยบเขาซื้อให้400เท่าไหร่499อีกบาทนึงเท่าไหร่500ใช่ไหมครับ
เหมือนตู้ ATM เลย
มาดูเอ็มเลย
เราอย่างนี้
ชอบไหม
จับ
มันบอกโอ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 คือ เปิดไม่ติด ใช้มันแบบตรึดคือรหัสถูกเปิดถูกเซ็นเซอร์ได้ไหนเราลองกดแค่รหัสอย่างเดียวดิ
นะ
กดรหัสอย่างเดียว ไม่ใช่ กดรหัสอย่างเดียวแล้วไม่ต้องเซ็นเซอร์อ่ะ มันจะเปิดได้ไหม
ได้
ได้แล้วโอเค งั้นคลิปจบเพียงเท่านี้แล้วกัน อ้าวเข้าไปแล้ว ไหนบ๊ายบายก่อน
บายบาย
ฝากกดติดตามก่อนเร็วจีน่าฝากกดติดตามก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องจัมเปอร์น้องจีน่าด้วยนะครับใช่ไหมบ๊ายบายก่อนเร็ว ไปแล้วห่วงเล่น ไปละ อ่ะ <laughs>